บักอากไงดิเพิ่นเอิ้นเนี่ย
อาก
บักอากแล้ว
กินสามคน
บักอากแล้วมือกูสอดนะแผลบ่ได้เลยนี่
โอ้
โอ้สวรรค์กุ้งพี่น้องเอ้ย
พี่
โอ้ยพูดละพูดละ
ขาเงี้ย
ถุงมือนี่มันกันบ่ได้
ต้องเอาถุงมือยาง
ๆโอ้กุ้งใหญ่ตัวนี้ ครับ
มันยังหลุดสี่ตัว
กุ้งยักษ์
กำกำมันสิแหละหลุดสี่ตัว
ตัวบัก กามโบเลยตัวนี้ เออ ใหญ่อยู่ ใช่ไหม
แต่จะขีดได้จะขีดได้
โอ้ประมาณสามตัวโลเลยนี่
เนาะ
ประมาณสามตัวโล
โลหน่อย
เดี๋ยวพาด้วยครับ
สามมันอยู่
ๆเขาไปพันกินเขาไปเนี่ย
กินแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง ขั้นนั้น ในขั้นนั้นโอ้ กุ้งหมูหรือปลา ไหนไหนเอาอยู่ตะอยู่นี่บ่นี่
แม่นลุกจากตกคัน
ปาด
ไปใส่ได้เด้อ
ตัวกุ้งไหม
เดี๋ยวบอกแรกโดน บ่ เอ็มมูที่พอดีอยู่ ผมเริ่มหนาวแล้วนะมันลงไปเรื่อยๆน้ำเย็นหนาว
ใส่ เป็นไงครับ แต่ว่าในแต่ละ นี่นี่ก็อยู่ดิ
ในมือนี่หลาย ซ้ำวิทย์มันยังมือผม มันก็มันตัวเนาะหมุนลงไปสองเทีย ก็พอสองตัวมี
และเหี่ยว
ทีนี้กามีสองตัวนั่นแหละ
เต็มอันยา
นี่ก็ได้เนาะประกัน
ใส่ลูกหมดตัว เต็มอันยา
ปากกายิงตัวนึงนี่กำบ่หุ่นเลย ยิงตัวล่าสุดหนีมือบาดเลย
อ่านอ่านว่ากามกัดกามเนี่ย
กำบ่หุ่นเลยตัว
เห็นไหมกามมันเลยนะ เป็นตัวบักใหญ่
บักงี้เลยตัวนี้
ไม่เจ็บแนวใส่หน่อยปวด
ยังหน่อย
นี่ว่าเขา นี่ว่าเขามาบักอาก บอกแล้วเย่สโลอินเตอร์ได้ออกลงสโลอินเตอร์ได้ออกลงมันบ่ธรรมดา
กุ้งยักษ์กุ้งยักษ์โอ้ยตัวนี้
ใหญ่โพด
จับหางกันว่ามันอันนะ
ยิงหัวยัง
เจ้าโยกุ้งอันนี้
ตัวนี้ใส่ลูก มันใส่ลูกหมด
อันน้อยยิ่งอันน้อยยิ่ง
เอาตอนนี้แล้วพ่อเด็กปน
นั่นเด้นะ
กุ้งยักษ์ มันโดนจับ
ปาดกามเนี่ย
อยู่ห้วยเตยสิบ่มีตะลุ่นแขนนี่สิกันว่าง
เพราะว่ามีแต่ตัวใหญ่เด้
ช่วงนี้ผมมาผมบ่เห็นได้ยิงกุ้งช่วงกุ้งไม่แห้ง
อยู่ห้วยเตยนั่นคนนั้นได้ไป
บ่เห็นกุ้งก็ยิงแมงรุ่นนี้แล้วมา
หอยเตยกุ้งไง
เมื่อนั้นยิงรุ่นนี้ไปแม่ปน
กุ้งยักษ์
บักอากไงดิเพิ่นเอิ้นเนี่ย
อาก
บักอากแล้ว
กินสามคน
บักอากแล้วมือกูสอดนะแผลบ่ได้เลยนี่
โอ้สวรรค์กุ้งพี่น้องเอ้ย พี่ โอ้ยพุ่นล่ะพุ่นล่ะ
ขาเงี้ย
ถุงมือนี่มันกันบ่ได้
ต้องถุงมือยาง
ดีตรงเด้งตรงเด้งอยู่
ถุงยางพารา
ๆแต่ละมากเอียงอ่ะตัวนี้
พุ่นล่ะ
อันนี้มีแต่บักอาก
กุ้งตัวนั้นได้
แดง
เอาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงงามๆให้เบิ่ง
เออ พี่แต่กุ้งอีหลีเด้นี่
อ๋อ
อีบือเลี้ยงแม่
ไก่ใหญ่เนาะ
เอาไอ้ไว้ยังว่าไปทิม
โลละพัน
เอาเท่เบิ่ง
แห้งกัน
แปดพันเก้า
ซะไป เพราะว่า
มันสิบาทมือเลยลูก
ไฟเทเว่นเนี่ยเล่นแต่บักอายไปไฟเทเว่นเนี่ย
ครับผลงานกุ้งเขื่อนอุบลรัตน์ นี่จะตัวใหญ่
สิว่าบอลหมู่ก็บ่ได้ลงมือนี้
ปวดเลย ว้าวตัว หลายโลอยู่ได้นี่ นี่ได้หดปลาสวายวันนี้
ให้ตรงยิ่งอยู่ปลาสวาย
ไอ้จึก
ยิ่งอยู่อ่ะ
เออปลาสบายกระดินแห้งให้
ป้านอันเอาอันอีเจียกยิ่งปลาสวายได้สองตัว
อันนี้อันนี้ปลาบึกหน่อย
ก็บึก
อันอันนี้สบาย ขีบมันสีแดงนะ
ไอ้มันอยู่ เอากุ้ง สามขวด
อ้าว